ถ่ายไปทำคลิปให้แฟนๆในไอจีด้วย
อ๋ออ๋อ
อ่าเดี๋ยว
อ๋ออ๋อไปไปไปสู้สู้ไปสู้ไป ดูสิใครจะยอมใคร
อุ้ยแล้วกินข้าวพวกอิ่มไปเลยไหม ถ้าคนเพิ่งกินข้าวอ่ะ โอ้ตายแล้วอาหารจะไม่ย่อยไหม
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็ได้อ้วกแน่เลยค่ะเพลิน
วัวก็กินใหม่เอ้ยจะเล่นด้วยจะเล่นด้วย
เก้นเก้นเริ่มจะเล่นกับน้องแล้ว
จะจะเล่นด้วยสนุกก็ดี
นิ่ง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 มาเก้นมาเข้ามาเร็วลูก
เออ
อย่าอาบน้ำมาสะอาดสะอาดเนี่ยไม่ใช่ไปลงน้ำให้พ่อเขาอาบเช็คให้อีกนะ
อ่ะเออ
เอ
ดมกันดีๆดมกันดีๆ
อเก้นมันอ้วนขึ้นปะ
อ้วนหมดเลยทั้งสองตัวแหละ
หรือว่าอ๋อเพราะว่าทำ
ขนมันเยอะด้วย
ทำหมันด้วยค่ะน้องสองตัวทำหมันแล้วเนาะ
ขนมันเยอะด้วยเอ้า
แล้วก็ขนมันก็เยอะด้วยขนยาวแล้ว
นี่ก็ไม่เคยได้กลิ่นผู้ชายนี่ไงดมอยู่ได้ ฮะพาเพลิน
ชอบชิตัวเท่ากันแล้วอะ ไปไหนเอ็นจะไปไหนเพื่อนลูกเล่นกับน้องก่อนเล่นกับน้องก่อนได้ไหม เล่นกับน้องก่อน
ไม่เล่นเลย ไม่
เออเล่นกับน้องก่อนลูกเดินเล่นกันก่อน
พาเพลินเอาชามมาเก็บมาเร็ว พาเพลินเอาชามเหลืองมาเก็บ เดี๋ยวไปนอนแช่น้ำมานี้มางี้ พอแล้วไม่อยากแค่นั้น อ่าคุ้นไว้
ป้าป้ากดปุ๊บแล้วก็ถ่ายต่อ เพราะว่าโทรศัพท์ โอเคเปล่า หวาย หวายไปทางนู้นเลยหวายหวาย
เก้นเก้นแหวกออกเป็น
หวายเก้นมันเปิดประตูเองได้ ไปทางนู้นก่อนปาไปให้ปาล่ามไปก่อน เหนื่อยละอ่ะพี่เกอร์จะไปใช่ไหมอ่ะ อ่ะพี่เกอร์ไปพี่เกอร์ให้เก้นกลับแล้วนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปนู่นแล้ว
นี่นี่พาเพลินแล้วไม่ต้องเลยเลิก
ระวังรถลูก อ่ะไป พาเพลินไม่ต้องเลยแม่หัวใจวายวันก่อนอ่ะ มันจะไม่มันจะไม่เดินถึงแค่หน้าบ้านเนี่ยมันจะไป
วอวอนวอวอน
มันจะไปไกล
พอแล้ว
อ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวแม่โอขอขึ้นไปเก็บพาเพลินเก่งมากนะยืนนิ่งๆนะนั่งนิ่งๆนะให้แม่วนดูหน่อยนะแล้วแม่นับนะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบอ่ะพาเพลินลุกขึ้นมาเอารางวัลเร็ววันนี้เก่งยิ้มหวานมาเร็วอ่ะลุกขึ้นดิลุกขึ้นไหนไหนไหนขอวนหน่อยนะขอวนดูหน่อยขอวนดูหน่อยโอ้โห ใหญ่ไปนิดนึง แต่เดี๋ยวก็โตใส่ได้แล้ว โอเคนะ เอารางวัลนะ วันนี้นางแบบ นางแบบตั้งใจทำงานเก่งมาก อ่ะ ให้ชิ้นใหญ่ นางแบบตั้งใจทำงานเป็นเด็กดี อ่ะ เอาไปเลย ไม่ต้องรอ เออ ค่อยๆเคี้ยวนะ ค่อยๆเคี้ยวนะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวแม่ก็ถอดเสื้อค่ะ เพลินก็ไปนอนพักผ่อนตามอัธยาศัยได้ เก่งมาก พาเพลินเก่งมาก ไหนดิยิ้มอีกที เก่ง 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 พาเพลิน เก่งมากค่ะ โอ้โห วันนี้เก่ง วันนี้เป็นเด็กดี โอเค ครับ